พอครอบครัวเพื่อไทยแกนนำเสื้อแดงณัฐวุฒิ ใสยเกื้อ ส่งเสียงดังๆๆครับ
ชาวแม่จันชาวเชียงรายและใกล้เคียงที่เคารพครับ ด้วยความรู้สึกคิดถึงคะนึงหาตั้งใจรีบมาออกมาจากอำเภอพานหลังเพื่อนมาถึงหลังสุดรถเข้าไม่ได้จอดอยู่ริมถนนต้องลงจากรถแล้วก็วิ่งมาหาพี่น้องที่นี่ โชคดีว่าเป็นณัฐวุฒินะครับก็เลยได้เจอกันทันถ้าเป็นประวิตรวงษ์สุวรรณพรุ่งนี้บ่ายถึงเวทีครับ เท่านี้ก็ขาดเหลือกันแล้ว ระหว่างเดินทางจากอำเภอพาน ก็พยายามเช็คกับทีมงานที่เขามาดูแลเวทีก็ทราบว่าฝนตกลงมาไม่ใช่น้อยๆเวทีจากว่าเป็นกลางแจ้งก็ต้องเอาเต็นท์ขึ้นมากลางเพื่อให้การเดินทางของการปราศัยเดินต่อไปได้ จนในที่สุดฝนก็หยุดตอนนี้มีละอองนิดหน่อยให้ระวังนะครับผมเป็นห่วงสุขภาพโดนละอองฝนจะเป็นหวัดแต่ถ้าโดนละอองติยะไพรัตจะเป็นแลนด์สไลด์ จะเป็นแลนด์สไลด์ พี่น้องที่เคารพ ผมไม่ได้มาแม่จันนี่ก็นานแล้วนะครับ มาแล้วก็รู้สึกว่าดีใจเหลือเกินเพราะว่า ผู้คนยังอยู่กันเนืองแน่น ทั้งที่สภาพอากาศก็ไม่เคยเอื้ออำนวย แต่ที่อยู่กันเนี่ยเพราะทุกคนต้องการช่วยกันคนละไม้คนละมือถูกไหมครับ เพื่อที่จะนำพาประเทศไทยกลับคืนสู่โอกาสกลับคืนสู่ความหวังกลับคืนสู่อนาคต ไปกับประยุทธ์จันทร์โอชาไปกับประวิตรวงษ์สุวรรณไม่ได้อีกต่อไปแล้ว คนบ้าอะไร อยู่มา8 ปีจะครบอยู่รอบๆวันก่อนเพิ่งขึ้นเวทีพูดบอกว่าพี่น้องต้องอดทนเดี๋ยวทุกอย่างมันจะดีขึ้น8 ปีแล้วนะครับ บอกว่ามีรัฐบาลไหนทำได้เหมือนรัฐบาลผมบ้างทำอะไรเยอะแยะมากมายเหมือนรัฐบาลผมรัฐบาลผมนี่แหละทำมามากแล้วเดี๋ยวทุกอย่างจะดีขึ้น ไอ้บ้ามึงจะให้ประชาชนเชื่อว่า8 ปีที่พังพินาศมาอยู่ๆจะดีขึ้นทันตาในปีที่9หรือว่า8 ปีที่แล้วมึงซ้อมใหญ่เลย ไม่ใช่ พี่น้องครับเจ๊งชิบหายไปวอดมา8 ปี มันจะหาอะไรมาฟื้นขึ้นมาได้ในปีที่9ไอ้คนพวกนี้ไม่รู้จักคิดไม่รู้จักสำนึกตัว ดูพี่ทักษิณเขามั่ง คุณเห็นไหม ทักษิณชินวัตรถูกปฏิวัติไป16 ปี ยิ่งลักษณ์ชินวัตรถูกปฏิวัติไป8 ปี ไปไหนคนยังบอกกลับมากลับมากลับมาไอ้พวกบ้านี่อยู่8 ปีคนบอกออกไปออกไปออกไป ถามใจพี่น้องตรงนี้ก็ได้ให้แลกกันสองคนระหว่างแมวกับปูและตู่กับป้อมท่านเอาใคร เอาแมวปูหรือตู่ป้อม แมวปูหรือตู่ป้อม ถ้าเช่นนั้นกาเพื่อไทยให้แลนสไลด์ วันนี้อนุทินชาญวีรกูล ลงพื้นที่จังหวัดลพบุรี ประกาศที่ลพบุรีครับบอกว่าจะยกจังหวัด ไม่ให้เหลือแม้แต่เขตเดียวเก้าอี้เดียว คุณอนุทินเราเองก็พวกกันแต่คุณต้องเข้าใจสิ ว่าลพบุรีตอนนี้ก็มีสสเพื่อไทย แล้วเราก็ต้องแลนสไลด์ด้วยที่ลพบุรีก็ยกจังหวัด นี่คุณคิดว่าลพบุรีลิงเยอะ ก็เลยนึกว่าจะแจกกล้วยกันง่ายๆหรือยังไง ลิงศาลพระกาฬน่ะกินกล้วยนะใช่ครับ แต่คนลพบุรีเนี่ยเขาไม่ คนพวกนี้เข้ามาประยุทธ์จันทร์โอชาพาพวก เข้ามาอยู่8 ปีปนปี้หมดแล้วครับในกลไกประชาธิปไตย อำนาจบริหารทำงานไม่ได้แก้ปัญหาไม่เป็น อำนาจนิติบัญญัติในสภาเป็นไงครับ ยกมือกันตามอัตราราคากล้วยสสที่เป็นตัวแทนของประชาชนจำนวนหนึ่งถูกตีค่าเป็นเพียงลิง แจกกล้วยให้กินกันเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวนี้ทั่วโลกเขากังวลเรื่องฝีดาษลิง ลิงข้างนอกเป็นฝีดาษลิงในสภาเป็นฝีแดกครับท่านที่เคารพ ฝีแดกกล้วยนี่แหละครับ แล้วนี่เป็นเชื้อชั่วเชื้อร้าย ที่มันเกิดขึ้นจากรัฐธรรมนูญ 60 ร่างขึ้นมาเอาเปรียบพรรคเพื่อไทย ทำให้มีพรรคเล็กพรรคน้อยพรรคแบงยิบแบงย่อย แล้วก็สร้างปรากฏการณ์อัปยศ แจกกล้วยกันสดๆทั่วสภา กลายเป็นโรคฝีแดกอย่างที่ผมว่า ดังนั้นยกเลิกมันไปให้หมด เอาพรรคเพื่อไทยแลนสไลด์เอาพรรคเพื่อไทยแก้ปัญหาเอาพรรคเพื่อไทยไล่พวกลิงฝีแดกออกจากสภา เพื่อพรรคเพื่อไทยนะสู้อยู่แล้ว พี่น้องนะสู้ด้วยหรือเปล่า แน่ใจไหม นี่ช่วงนี้พรรคการเมืองเขาลงพื้นที่ปราศัยกันเยอะ อาทิตย์หน้าเดือนหน้าถ้าพรรคอื่นมา จะมากันแบบนี้อีกหรือเปล่าถามจริง ทีมงานถ่ายรูปไปให้ติดทุกคนทุกคนทุกคนเดี๋ยวผมจะคอยดู อย่าให้รู้นะว่าตู่กับป้อมมาแม่จันแล้วมานั่งตบมือกันอยู่ด้วย อย่าให้รู้เด็ดขาดเชียว เสียใจนะจะบอกให้ เพราะว่าภารกิจนี้ไม่ใช่ภารกิจเอาใจใครนะครับ ไม่ใช่ภารกิจเอาใจอุ้งอิงไม่ใช่ภารกิจเอาใจพานทองแท้ แม้กระทั่งไม่ใช่ภารกิจเอาใจทักษิณเอาใจยิ่งลักษณ์แต่เป็นภารกิจเอาตัวรอดด้วยกันของคนไทยทั้งประเทศปล่อยให้ประยุทธ์อยู่ต่อไม่รอด พี่น้องท่านเห็นก้มๆเงยๆท่านไม่ต้องตกใจฮะ ไอ้นี่นะโดรนเขาถ่ายภาพไม่ใช่เครื่องบินพม่าที่มาบนเวียนวนเวียนวันก่อน สบายใจได้
เหนื่อยแล้วมันเน็ตเลย
ปัญหาที่มันเกิดขึ้นเยอะแยะในประเทศ แต่ละเรื่องมันมีปัญญาแก้กันไหม มีปัญญาทำกันไหม ไหนแน่บอกว่าเป็นนายทหาร ยิ่งใหญ่3 ป.แอคอาร์ตเต็มที่ แต่ยาเสพติดเต็มบ้านเต็มเมืองมา8 ปี ไม่เห็นมีปัญญาทำอะไร ยาบ้ายาอียาไอลูกไล่ฆ่าพ่อแม่กลางบ้านกลางเมือง ก็ไม่เห็นจะทำอะไรได้ รัฐบาลไทยรักไทยปราบยาเสพติดเด็ดขาดท่านจำได้ไหม รัฐบาลชุดนี้พี่น้องที่เคารพครับนอกจากไม่ปราบเด็ดขาดแล้วหาง่ายยิ่งกว่าอะไร ประยุทธ์จันทร์โอชาคือรัฐบาลชุดเดียวในประเทศไทยที่ยาบ้ามาม่าขึ้นราคาแต่ยาบ้าลงเอาลงเอาหาซื้อกันได้มากมาย
ไอ้ควายไอ้ประยุทธ์อ่ะ
ขนาดยายังบ้าเลยนายกจะเหลือเลยครับ
เอาควายมาเป็นผู้นำมันเป็นมันได้หรอก
พี่น้องที่เคารพ ปัญหาเศรษฐกิจเรื่องปากเรื่องท้อง ถามพี่น้องว่า วันนี้ที่เขาบอกว่ากำลังอยู่ดีกินดีพี่น้องไปดูข่าวสิ กลับบ้านนี่ไปกดโทรศัพท์ รัฐบาลยังยืนยันอยู่เลยนะว่าจากผลงานของพวกเขาเนี่ยเศรษฐกิจกำลังดี พี่น้องกำลังกินอิ่มนอนอุ่น
หมอแล้วบอกมาตัวเอง
ไหนใครคิดว่าเศรษฐกิจมันดีขึ้นชีวิตกำลังสมบูรณ์พูนสุขขอเสียงหน่อยเอา
ก็ไม่กลัวมันยัง ก็เขา
พี่น้องอันนั้นไม่ใช่เสียงเชียร์รัฐบาลเป็นเสียงส่งสัญญาณว่าลำบากเต็มที แต่ถ้าถามไหม ว่าใครเห็นว่าสภาพเศรษฐกิจบ้านเมืองวันนี้มันวิกฤตมันกำลังพังพินาศประเทศชาติและประชาชนกำลังกอดคอกันล่มจมกับรัฐบาลชุดนี้ขอเสียงดังๆ เนี่ยคุณได้ยินบ้างไหมคุณประยุทธ์จันทร์โอชา ไม่มีปัญญาก็ออกไป จะทำตัวเป็นขี้ที่ราดไม่ลงอยู่ทำไม พี่น้องที่เคารพ เออาก็สอบได้ที่หนึ่งของรุ่นที่หนึ่งของรุ่น ประธานโทษนะครับผมไม่ได้ไปต่อว่าไม่ได้ไปกระทบกระทั่งสถาบันการศึกษาโรงเรียนเตรียมทหาร แต่ผมมีปัญหาไก่ตัวเนี้ยที่บอกว่าที่หนึ่งของรุ่นจริงๆถ้าไอ้แบบนี้ที่หนึ่งของรุ่นรุ่นนี้อยู่กันยังไงครับ ยิงปืนกันเป็นไหมผมไม่รู้ พี่น้อง มันต้องแก้ปัญหามันต้องอธิบายอะไรในเชิงวิสัยทัศน์ในเชิงสติปัญญาได้บ้าง ไม่ใช่พูดจากลับไปกลับมา มีปัญหาก็ตั้งแต่กรรมการท่านจำได้ไหม เป็นประเทศเป็นรัฐบาลที่มีกรรมการมากที่สุดรัฐบาลนะเว้ยไม่ใช่กองผ้าป่ามึงจะหาชื่อกรรมการมายาวเหยียดทำไม ลองไปค้นดูสิครับมีปัญหาเศรษฐกิจก็ตั้งกรรมการแก้ปัญหาเศรษฐกิจพอกรรมการแก้ปัญหาเศรษฐกิจแก้ไม่ได้ก็ตั้งกรรมการติดตามการแก้ปัญหาเศรษฐกิจพอกรรมการติดตามแก้ปัญหาเศรษฐกิจทำงานช้าก็ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบคณะกรรมการติดตามการแก้ปัญหาเศรษฐกิจ แล้วแต่ละชุดเนี่ย ส่วนใหญ่ประยุทธ์เป็นประธาน สมคิดเป็นนักเศรษฐศาสตร์ สนธิรัตน์บอกว่าเป็นนักเศรษฐศาสตร์ นายอุตตมพี่น้องรู้จักไหม นายอุตตมก็บอกว่าเป็นนักธุรกิจไอ้พวกนี้สองสามคนยังไปไหนไม่รอดเลย ประยุทธ์จันทร์โอชา ตั้งแต่เกิดมาผมไม่ได้ยินข่าวทำมาหากินอะไรนอกจากขายที่ดินในนายทุน มาเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจท่านใจหายไหมครับ ผมยังใจหายจนเกือบปัจจุบัน ดังนั้น พี่น้อง ไม่ต้องเชื่อผมเชื่อตัวเองเถอะ ถ้าท่านคิดว่าท่านกำลังอยู่ดีมีสุขก็ไปเถิดทั้งคู่ไปอยู่กับตู่เธอทอง แต่ถ้าคิดว่ามันเจ็บปวดมันลำบากยากเข็น มากระเต้นมากับเพื่อไทยนี้รับรองว่ามีโอกาสดีๆอนาคตดีๆอยู่ข้างหน้า เดี๋ยวพอยุบสภา หัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยจะขึ้นเวทีประกาศนโยบายเด็ดชัดเจนเป็นรูปธรรม 1 2 3 4 5 ให้มันยุบสภาก่อนครับประกาศตอนนี้ไม่ได้มันลอกเพราะมันยังถืออำนาจรัฐอยู่ จะเอานโยบายแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนมาถึงที่ถึงเนื้อถึงตัว แล้วยี่ห้อพรรคเพื่อไทย ยี่ห้อไทยรักไทย รับรองว่าประกาศแล้วทำได้ รับรองว่านโยบายโดนใจโดนปัญหาโดนการแก้ไข ฟังง่ายๆพี่น้อง ประยุทธ์พูด ลอยลมไม่มีอยู่จริง เพื่อไทยพูดทำได้จริง นี่อุ๋งอิงไอ้โน่นติงตอง มันคนละอย่าง คนละเรื่องกัน เข้าใจกัน แล้วพี่น้องที่เคารพครับ อยากจะยืนยันกับพี่น้องนะ เพราะแต่กี้ที่อำเภอพานบางคนก็มากระซิบถามไง เฮ้ยณัฐวุฒิพวกเขาตามข่าวครับ บอกณัฐวุฒิก็เพิ่งออกจากคุกมาอุตส่าห์จำอีก เที่ยวนี้ณัฐวุฒิเป็นผู้แทนก็ไม่ได้เป็นรัฐมนตรีก็ไม่ได้ แล้วให้เรากาเพื่อไทยกาไปกาไปจะถึงณัฐวุฒิได้ยังไงแม้เป็นห่วงเป็นใย คืออยากกาแล้วให้โดนณัฐวุฒิด้วย แต่พอณัฐวุฒิเป็นอะไรไม่ได้ก็บอกกาแล้วไม่โดนก็หวั่นไหวในหัวใจพี่น้องผมจะบอกให้กายังไงก็โดน เข้าไปเลยครับไม่ว่าจะบัตรมากี่ใบท่านหาพรรคเพื่อไทยให้เจอกาโครมเข้าไปพอกาพรรคเพื่อไทยก็โดนหัวหน้าชลน่านโดนผู้สมัครสสทั้งปาร์ตี้ลิสต์ทั้งเขตแล้วก็โดนหัวหน้าครอบครัวแล้วก็ฉลับแลนสไลด์โดนณัฐวุฒิด้วยพอดีครับ อันนี้เขาเรียกว่าโดนกระสุนเปลี่ยนทิศทาง แต่โดนครับกามาเถอะได้หมดเนี่ย ทั้งเวทีเนี่ย ได้ไปถึงดูไบเมืองนอกนั่นด้วย แล้วคิดกันให้ดีนะครับ เที่ยวนี้ของเราคือปากกา การลงทุนลงแรงก็คือกากบาทลงในช่องลงคะแนน เท่านั้นเองฮะ มันไม่เอาสไนเปอร์มาดักยิงเรากลางหน่วยเลือกตั้งหรอก สบายใจได้ แล้วให้คิดเป็นการแก้แค้นประยุทธ์สิ ให้คิดว่าภารกิจในการกาในช่องพรรคเพื่อไทย คือการไล่ประยุทธ์ เวลาวันเลือกตั้งกี่ใบก็ตามหารเท่าไหร่อย่าไปสนใจเพื่อไทยอย่างเดียวครับ เข้าไปในคูหารับบัตรเลือกตั้งปั๊บเอาปากกามาก้มลงกา จังหวะที่จะก้มลงกาเนี่ย คิดว่าเป็นการแก้แค้นประยุทธ์ แต่จะแก้แค้นประยุทธ์ ถ้ากาช่องพลังประชารัฐเนี่ย ประยุทธ์ไม่ตายนะครับมันฟื้น ต้องกาช่องเพื่อไทย ก็กาเปรี้ยงเข้าไปครับหาบัตรมาหาช่องเพื่อไทยแล้วกาลงไปไอ้เผด็จการ ไอ้ยาเสพติดเต็มบ้านไอ้หน้าด้านไอ้หน้าทน แล้วก็ทับกับพรรคเพื่อไทยแล้วก็เดินไปที่หีบหย่อนก็ไปแลนสไลด์ จบ ทำได้ไหมพี่น้อง แลนสไลด์ด้วยกันไหมพี่น้อง ไหนใครตัดสินใจเด็ดขาด ว่าเลือกตั้งเมื่อไรก็เมื่อนั้นจะชวนกันเข้าคูหากาเพื่อไทยแลนสไลด์ขอเสียงดังๆดังอีก ห่วงอย่างเดียว ถ้าถึงเวลาแม้วันนี้ก็ไล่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  ถึงเวลาเขาเอาตังค์มาให้ เอาไหม นาน ที่ผ่านก็เงี้ย เขาเอาตังค์มาให้เอาไหม แต่เขาบอกว่าถ้าให้ตังค์ต้องเลือกเขาไม่เลือกเพื่อไทยยอมไหม เท่านั้นแหละ เท่านั้น คุณประยุทธ์จันทร์โอชา คุณฟังผม คุณจะออกไปดีๆหรือออกด้วยน้ำตา ถ้าคุณจะออกไปดีๆนี่ออกได้ทุกวัน ก่อนจะถึง 24 สิงหา แต่ถ้าจนถึง 24 สิงหาคุณยังไม่ออกไป คุณจะออกไปโดยน้ำตาจากการกากบาทของประชาชนคนไทยทั้งประเทศ แล้วมันจะเป็นการกาตราหน้า พวกคุณนายทหาร3 ป.ไม่ให้ได้ผุดเกิดในสังคมการเมืองอีกต่อไป ลูกหลานคนเชียงราย 13 หมูป่าอยู่ในถ้ำต้องช่วยกันเอาออกมาให้ได้แต่นายทหาร3 ป.ปลาต้องช่วยกันไล่เข้าถ้ำไปให้ได้ครับท่านผู้ชม เอาละครับผมก็จะได้เริ่มปราศัยเสียที พอแล้ว เดี๋ยวจะต้องเดินทางกลับพี่น้อง แต่ก่อนจะเดินทางกลับก่อนจะลาพี่น้อง ขอฝากพี่อองไว้คน พี่น้องครับ ผมเองก็ชายชาตรีคนหนึ่ง ปกติจะไม่พูดเรื่องไอ้นี่อย่างนี้แหละครับแต่ว่าอดีตฝังใจระหว่างเราสองคน เราเคยมีความหลังฝังใจกันมาบนที่สูงนะครับ ครั้งหนึ่งครับผมเป็นทีมปราศัยล่วงหน้านายกทักษิณ เขาไปปราศัยกันที่เชียงใหม่มั้งฮะ โทษไปปราศัยเชียงรายนี่แหละครับแล้วต้องนั่งเฮลิคอปเตอร์ เพื่อลงเชียงใหม่เพราะเช้าวันรุ่งขึ้นนายกทักษิณต้องปราศัยเชียงใหม่ โชคชะตาฟ้าฝนจะเป็นใจเสียนี่กระไร จัดให้ณัฐวุฒิกับละอองนั่งติดกันในเฮลิคอปเตอร์ลำเดียวกัน เฮลิคอปเตอร์ตีปีกพับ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 มันก็ค่อยยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้น ผมก็พยายามจะมองทางข้างล่าง ในว่าเพื่อตกลงไปจะได้เข้าใจว่าตกลงไปตรงไหน ในจังหวะที่เฮลิคอปเตอร์กำลังค่อยๆยกตัวขึ้นยกตัวขึ้นปรากฏว่าร่างกายของผมซึ่งบอบบางอยู่แล้วสั่นสะเทือนขึ้นมาทั้งร่าง มีอ้อมกอดของสาวงามเชียงรายนางหนึ่ง โถมมากอดทั้งตัว พี่น้องที่เคารพครับถ้ายามหลับฝันผมนึกตื่นมาจะได้เนื้อคู่เพราะฝันว่ามีงูรัด แต่นี่ไม่ใช่ครับ หันไปสสละอองติยภัยรัตน์กอดรัดผมเต็มที่เลย ผมก็ถามว่าพี่เป็นห่วงผมแล้วแกบอกไม่ใช่พี่กลัวเกือบตายแล้ว หลังจากนั้น เราก็มีความหลังฝังใจกันมาตลอด ไม่ว่าจะเดินทางไปที่ไหน ไม่ว่าจะยุคเหตุการณ์ใดตราบใดก็ตามที่มีการเดินทางโดยเฮลิคอปเตอร์ ผมจะขึ้นคนละลำกับพี่อองทันที ก็ฝากไว้ด้วยครับ พี่สาวผม แล้วเราอยู่กันแบบพี่แบบน้อง เหมือนกับที่อยากจะให้เพื่อไทยเชียงราย ให้พี่น้องเสื้อแดงเชียงราย อยู่กันแบบพี่แบบน้อง เที่ยวนี้ไม่สามัคคีกันล้มมันไม่ลงฮะ แต่ถ้าสามัคคีกันจะ3 ป. 4 ป. 5 ป.มันก็ต้องออกไปเพราะเราแลนด์สไลด์ถูกไหมครับ ไว้มาพบกันใหม่ในโอกาสหน้าที่เชียงรายแม่จันและจังหวัดใกล้เคียง 10 กันยายนพบกับครอบครัวเพื่อไทยนำโดยหัวหน้าครอบครัวที่เชียงใหม่ครับ สวัสดีครับ